สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาทองวันที่ 14 ตุลา 2563 นะคะ ซึ่งราคาทองเช้านี้เนี่ยค่ะ มีการปรับตัวลดลงสูงสุดถึง 350 บาทเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองวันนี้กันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:26 น.นะคะ ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 28,000 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,900 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 28,500 บาท รับซื้ออยู่ที่ 27,394 บาท 12 สตางค์ เช้านี้ปรับลดลง 350 บาทค่ะ และเช้านี้สปอตโกลล่าสุดอยู่ที่ 1893.70 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ มีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นค่ะ และทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1893.233 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.11% นะคะ ส่วนค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 31.206 ปรับลดลงอยู่ที่ 0.21% ค่ะ
มาดูในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ขึ้นอยู่กับลายแล้วก็น้ำหนักของทองแต่ละรุ่นแต่ละประเภทนะคะ